ปานเทพต้องการให้เราระวังประเด็นและไม่ให้เชื่อข้าราชการที่โกหกบิดเบือน พวกเขาต้องการให้เราเชื่อว่า MOU สี่สิบสาม เป็นสิ่งสำคัญและต้องปฏิบัติตามจริงๆแล้ว MOU สี่สิบสาม มีข้อเสียมากกว่าข้อดีมันเป็นสิ่งที่อาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์และเสียดินแดน ถ้าไม่ระวังและไม่เตือนกันไว้จะเกิดข้อพิพาทและขัดแย้งกับกัมพูชา ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการยกเลิก MOU สี่สิบสาม ที่เป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อปกป้องสิทธิ์และความมั่นคงของประเทศ MOU สี่สิบสาม ถูกกำหนดขึ้นเพื่อปกป้องสิทธิ์และความมั่นคงของไทย แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ด้วยมันเป็นเครื่องมือที่อาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์และเสียดินแดน ถ้าไม่ระวังและไม่เตือนกันไว้จะเกิดข้อพิพาทและขัดแย้งกับกัมพูชา ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการยกเลิก MOU สี่สิบสาม ที่เป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อปกป้องสิทธิ์และความมั่นคงของประเทศ ข้อเสียของ MOU สี่สิบสาม คือมันอนุญาตให้กัมพูชาเข้าถึงแผ่นดินไทยในเขตที่มีขอบเขตที่ไม่ชัดเจน ซึ่งอาจทำให้กัมพูชาเข้าถึงและยึดดินแดนไทยได้ง่ายขึ้นมันยังอนุญาตให้กัมพูชาเข้าถึงและใช้แผ่นดินไทยในเขตที่มีขอบเขตที่ไม่ชัดเจน ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการใช้แผ่นดินนั้นๆอีกด้วย MOU สี่สิบสาม ยังมีข้อบังคับว่าไทยต้องใช้แผนที่ที่มีมาตราส่วนหนึ่ง สองแสน ซึ่งเป็นแผนที่ที่ไม่ชัดเจนและไม่ถูกต้อง ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการใช้แผ่นดินและเขตที่มีขอบเขตที่ชัดเจน มันยังอนุญาตให้กัมพูชาเข้าถึงและใช้แผ่นดินไทยในเขตที่มีขอบเขตที่ไม่ชัดเจน ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการใช้แผ่นดินนั้นๆอีกด้วย MOU สี่สิบสาม ยังมีข้อบังคับว่าไทยต้องใช้แผนที่ที่มีมาตราส่วนหนึ่ง สองแสน ซึ่งเป็นแผนที่ที่ไม่ชัดเจนและไม่ถูกต้อง ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการใช้แผ่นดินและเขตที่มีขอบเขตที่ชัดเจน มันยังอนุญาตให้กัมพูชาเข้าถึงและใช้แผ่นดินไทยในเขตที่มีขอบเขตที่ไม่ชัดเจน ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการใช้แผ่นดินนั้นๆอีกด้วย ข้อเสียอื่นๆของ MOU สี่สิบสาม คือมันไม่มีการระบุว่าจะทำอย่างไร ในกรณีที่เกิดข้อพิพาทหรือขัดแย้ง ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการแก้ไขปัญหาและปกป้องสิทธิ์ของตนเองมันยังไม่มีการระบุว่าจะทำอย่างไร ในกรณีที่เกิดข้อพิพาทหรือขัดแย้ง ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการแก้ไขปัญหาและปกป้องสิทธิ์ของตนเอง MOU สี่สิบสาม ยังมีข้อบังคับว่าไทยต้องใช้แผนที่ที่มีมาตราส่วนหนึ่ง สองแสน ซึ่งเป็นแผนที่ที่ไม่ชัดเจนและไม่ถูกต้อง ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการใช้แผ่นดินและเขตที่มีขอบเขตที่ชัดเจน มันยังอนุญาตให้กัมพูชาเข้าถึงและใช้แผ่นดินไทยในเขตที่มีขอบเขตที่ไม่ชัดเจน ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการใช้แผ่นดินนั้นๆอีกด้วย ข้อเสียอื่นๆของ MOU สี่สิบสาม คือมันไม่มีการระบุว่าจะทำอย่างไร ในกรณีที่เกิดข้อพิพาทหรือขัดแย้ง ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการแก้ไขปัญหาและปกป้องสิทธิ์ของตนเองมันยังไม่มีการระบุว่าจะทำอย่างไร ในกรณีที่เกิดข้อพิพาทหรือขัดแย้ง ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการแก้ไขปัญหาและปกป้องสิทธิ์ของตนเอง ปานเทพต้องการให้เราระวังประเด็นและไม่ให้เชื่อข้าราชการที่โกหกบิดเบือน พวกเขาต้องการให้เราเชื่อว่า MOU สี่สิบสาม เป็นสิ่งสำคัญและต้องปฏิบัติตามจริงๆแล้ว MOU สี่สิบสาม มีข้อเสียมากกว่าข้อดีมันเป็นสิ่งที่อาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์และเสียดินแดน ถ้าไม่ระวังและไม่เตือนกันไว้จะเกิดข้อพิพาทและขัดแย้งกับกัมพูชา ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการยกเลิก MOU สี่สิบสาม ที่เป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อปกป้องสิทธิ์และความมั่นคงของประเทศ ข้อเสียอื่นๆของ MOU สี่สิบสาม คือมันไม่มีการระบุว่าจะทำอย่างไร ในกรณีที่เกิดข้อพิพาทหรือขัดแย้ง ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการแก้ไขปัญหาและปกป้องสิทธิ์ของตนเองมันยังไม่มีการระบุว่าจะทำอย่างไร ในกรณีที่เกิดข้อพิพาทหรือขัดแย้ง ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการแก้ไขปัญหาและปกป้องสิทธิ์ของตนเอง ปานเทพต้องการให้เราระวังประเด็นและไม่ให้เชื่อข้าราชการที่โกหกบิดเบือน พวกเขาต้องการให้เราเชื่อว่า MOU สี่สิบสาม เป็นสิ่งสำคัญและต้องปฏิบัติตามจริงๆแล้ว MOU สี่สิบสาม มีข้อเสียมากกว่าข้อดีมันเป็นสิ่งที่อาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์และเสียดินแดน ถ้าไม่ระวังและไม่เตือนกันไว้จะเกิดข้อพิพาทและขัดแย้งกับกัมพูชา ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการยกเลิก MOU สี่สิบสาม ที่เป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อปกป้องสิทธิ์และความมั่นคงของประเทศ ข้อเสียอื่นๆของ MOU สี่สิบสาม คือมันไม่มีการระบุว่าจะทำอย่างไร ในกรณีที่เกิดข้อพิพาทหรือขัดแย้ง ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการแก้ไขปัญหาและปกป้องสิทธิ์ของตนเองมันยังไม่มีการระบุว่าจะทำอย่างไร ในกรณีที่เกิดข้อพิพาทหรือขัดแย้ง ซึ่งอาจทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการแก้ไขปัญหาและปกป้องสิทธิ์ของตนเอง ปานเทพต้องการให้เราระวังประเด็นและไม่ให้เชื่อข้าราชการที่โกหกบิดเบือน พวกเขาต้องการให้เราเชื่อว่า MOU สี่สิบสาม เป็นสิ่งสำคัญและต้องปฏิบัติตามจริงๆแล้ว MOU สี่สิบสาม มีข้อเสียมากกว่าข้อดี